สวัสดีชาวหมีมูฟวี่ทุกคนครับ กลับมาพบกับการสรุปเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของ Alice in Borderland ซีรีส์ฟอร์มยักษ์จากทางญี่ปุ่นที่ฉายใน Netflix ไปเมื่อช่วงปีที่แล้วครับ แล้วก็โด่งดังมากเลยทีเดียว นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเราชื่นชอบ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำมาตั้งนานแล้วล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปฟังกันเลยกับ Alice in Borderland ชิบูย่าแหล่งการค้าที่คึกคักที่สุดในญี่ปุ่น ไม่สิ อาจจะคึกคักที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าตอนนี้ มันกลับว่างเปล่าและไร้ผู้คน ทั้งย่านมีเพียงแค่สามชายหนุ่มเท่านั้นที่ยืนอยู่ ทั้งหมดได้จ้องมองภาพตรงหน้า สีหน้าของพวกเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ในใจต่างเต็มไปด้วยคำถาม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่นาที โตเกียวยังคงเป็นปกติอย่างเช่นทุกวัน ก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น พวกเขานั้นเป็นเพื่อนซีกัน เพื่อนที่แตกต่างและไม่น่าจะเข้ากันได้โดยสิ้นเชิง ในกลุ่มนั้นประกอบไปด้วยอาริสุ จอมหัวล้านและไม่เอาถ่าน ยังคงว่างงานอยู่แม้จะเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้ว เขาใช้เวลาทั้งวันไปกับการเล่นเกม ข้อดีอย่างเดียวที่เขามีเลยก็คือชายหนุ่มเล่นมันได้ค่อนข้างจะเก่งซึ่งนั่นก็ต้องขอบคุณสมองที่เป็นเลิศของเจ้าตัว คารุเบะยังกี้หัวทอง อดีตนักเลงหัวไม้ที่ต่อยตีเก่งเป็นที่หนึ่ง เห็นแบบนี้เขาก็รักพวกพ้องมาก โชตะชายหน้าเนิร์ด เขาเพิ่งจะได้เป็นหนุ่มออฟฟิศเต็มตัวเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่อย่างน้อยก็เป็นคนเดียวในกลุ่มที่มีงานประจำทำ กลุ่มเพื่อนซีได้นัดเจอกันที่ชิบูย่าเพื่อจะได้ระบายเรื่องราวร้ายๆของวันที่เจอมา อลิสุมีปัญหากับพ่อเรื่องการใช้ชีวิตอีกแล้ว คารุเบะถูกไล่ออกจากงานพาร์ทไทม์เพราะแอบไปเล่นชู้กับเด็กของผู้จัดการ โชตะก็เริ่มที่จะอึดอัดที่ถูกแม่แท้ๆนำเงินที่หามาได้ไปใช้อย่างไร้ประโยชน์ ทั้งสามพูดคุยปรับทุกข์กันอย่างที่เคยทำมา ภายนอกนั้นอาจจะมองกลุ่มนี้เหมือนกับการรวมตัวขี้แพ้ไม่เอาไหน แต่อย่างน้อยๆในสังคมอันจอมปลอมนี่ พวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกเขานั้นมีมิตรแท้อยู่ คารุเบะเริ่มจะชวนเพื่อนๆทำอะไรบ้าๆกลางสี่แยกเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ แต่ว่ามันดันวุ่นวายจนเลยเถิด พวกเขาถูกตำรวจวิ่งไล่ตาม จนทั้งสามต้องแอบไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำประจำสถานี พวกเขารอจนทุกอย่างมันสงบลง แต่เมื่อกลับออกมาอีกครั้ง ทั้งสามคนก็ต้องพบกับโลกที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างมันเงียบสงัด ผู้คนที่เคยเดินขวักไขว่ก็ได้หายไป ข้าวของต่างๆหรือแม้แต่อาหารยังถูกวางทิ้งไว้ มันราวกับว่าอยู่ๆทุกคนก็หายตัววับไปเฉยๆ อลิสุและเพื่อนๆเริ่มออกสำรวจบริเวณโดยรอบแต่ก็ไม่ได้พบเจอใครเพิ่มเติม จนกระทั่งฟ้านั้นเริ่มมืด ขณะที่กำลังนั่งคิดว่าจะทำอะไรต่อไปนั้น จู่ๆจอยักษ์ของแยกชิบูย่าก็ได้สว่างวาบ ขอต้อนรับผู้เล่นทุกท่าน เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ข้อความพร้อมกับเสียงประกาศลึกลับได้ดังขึ้น ป้ายบอกทางชี้ไปยังสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่เล่นเกม สามเกลอนั้นเดินตามไป ก่อนจะได้พบกับตึกประหลาดตึกนั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ส่องสว่างอยู่ รถหรูมากมายจอดเรียงอยู่เบื้องหน้า แต่มันก็ยังไร้วี่แววของผู้คนเช่นเคย ลูกศรยังคงคอยนำทางพวกเขา กลุ่มคนเหยนั้นเดินไปจนสุดทาง ข้ามเขตแดนบางอย่างโดยที่พวกเขานั้นไม่รู้ตัว ที่นั่นมีมือถือนับสิบเรียงรายกันอยู่ ทันทีที่หยิบขึ้นมาระบบก็แจ้งเตือนการบันทึกใบหน้าของพวกเขาไว้ทันที เกมกำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่ช้า เสียงประกาศลึกลับได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง มาถึงจุดนี้แล้วอลิสุเริ่มจะฉุกคิดถึงความผิดปกติ แต่ก่อนจะได้ทำอะไรจู่ๆหญิงสาวลึกลับก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอเดินตรงมาอย่างพวกเขาและหยิบมือถือขึ้นมาก่อนที่จะหยิบบัตรประจำตัวของโจตะและโยนมันไปออกนอกเขตแดน มันถูกยิงด้วยเลเซอร์จนเป็นรู ทั้งสามคนนั้นเข้าใจในทันที พวกเขากำลังติดอยู่ในเขตแดนบางอย่างและไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้จนกว่าจะสามารถทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จ เด็กสาวม.ปลายคนก็ได้เข้ามาในที่แห่งนี้เป็นคนสุดท้ายก่อนที่เสียงประกาศเริ่มเกมจะดังขึ้น ชื่อของเกมก็คืออยู่หรือตาย ระดับความยากสามดอกจิก กติกาเลือกประตูบานที่ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด เงื่อนไขในการชนะเกมก็คือออกไปนอกตึกให้ได้ ข้อมูลนั้นไหลมาอย่างไม่หยุดยั้งในขณะที่กำลังมึนงงอยู่นั่นหญิงสาวลึกลับก็ได้เดินนำไปพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่าถ้าช้าเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก ดูเหมือนว่าเธอจะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนต่างจากมือใหม่ทั้งสี่ ทั้งหมดเข้าสู่เกมแบบไม่มีทางเลือก พวกเขาพบว่าตัวเองนั้นมาถึงห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่มีอะไรเลยอยู่ที่นั่นนอกจากประตูสองบานที่เขียนคำว่าอยู่และตายเอาไว้ มันถูกแยกออกจากกันอย่างชัดเจน และมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ดูเหมือนว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือเลือกประตูบานใดบานหนึ่งเท่านั้น พวกเขาคงจะติดอยู่ในรายการทีวีห่วยๆที่สร้างสถานการณ์มาเพื่อเรียกเรตติ้งและเรื่องแสงเลเซอร์เมื่อกี้คงเป็นการทำเพื่อแหกตาเท่านั้น ทุกคนเริ่มจะผ่อนคลายลงแต่แล้วจู่ๆควันไฟก็เริ่มลอยขึ้นมาจากพื้น มันหนาจนเริ่มหายใจไม่ออก เหลืออีกแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นเสียงประกาศได้ดังขึ้น คนในห้องตอนนี้เริ่มจะตื่นตระหนก หญิงลึกลับนั้นบอกให้เลือกฝั่งที่เขียนว่าอยู่แต่เธอกลับนิ่งเฉยไม่ยอมไปเปิดเองพวกสามเกลอก็เช่นเดียวกัน สาวม.ปลายเป็นฝ่ายที่ทนไม่ไหว เธอรีบเดินเข้าไปและผลักประตูออกและก้าวไปทันที แต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นภายในพริบตาเท่านั้น เลเซอร์จากด้านบนได้พุ่งทะลุหัวของเด็กสาว เธอสิ้นใจตายในทันที บานประตูนั้นปิดลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังพอให้คนที่เหลืออยู่ในห้องนั้นได้เห็นภาพสยอง พร้อมกับกลิ่นเนื้อไหม้ที่คลุ้งไปทั่ว สิบ วินาที เสียงเวลานับถอยหลังได้เริ่มขึ้น หญิงลึกลับได้เดินไปยังประตูบานตาย พร้อมกับเปิดเข้าไปอย่างไม่ลังเล สามเกลอรีบตามติดเข้าไป เปลวไฟก็ลุกไล่หลังมาทันทีที่เวลาหมด กลุ่มเพื่อนซีได้รับรู้แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นการเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดของจริง ทั้งสี่โผล่มายังอีกห้องหนึ่งที่มีสภาพเหมือนกับห้องที่แล้วทุกประการ พวกเขาจะทำยังไงเพื่อให้รอดชีวิตออกไป ที่สองประตูนั่นมันมีทั้งผิดและถูก ถ้าเปิดผิดเลเซอร์ก็จะทะลุหัวพวกเขาและตายทันที ถ้าเขาเปิดถูกพวกเขาก็จะรอด วินาทีที่นับถอยหลังบังคับให้เขาต้องเลือก แต่จะแน่ใจได้ยังไง ว่าจะต้องเปิดบานไหน ต้องสุ่มวัดดวงอย่างนั้นหรือเปล่า อลิสุนั้นใคร่ครวญคิด เกมคือสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุด ทุกเกมย่อมมีเงื่อนไขให้เอาชนะ ผู้หญิงคนนั้นเคยผ่านเกมแบบนี้มาก่อน แผนการที่เธอใช้ก็คือแค่อดทนรอให้ผู้เล่นคนอื่นเปิดประตูก่อน ถ้าผิดแล้วตายเธอก็แค่เลือกอีกบานหนึ่ง วิธีง่ายๆ แต่ว่าได้ผล เวลาเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง สิบ วินาที เวลาได้นับถอยหลังอีกครั้งหนึ่งแล้ว นายนักเลงหัวทองตัดสินใจเสียสละชีวิตของเขา เขาเดินไปหน้าประตูที่เขียนว่าอยู่ หันกลับมามองเพื่อนรัก ก่อนจะตัดสินใจผลักมันเข้าไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดเริ่มกูเข้าไปอย่างอีกห้องก่อนที่ไฟจะเริ่มลุกลามอีกครั้ง ดูเหมือนว่าดวงจะเข้าข้างพวกเขา แต่พวกเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีทางจะโชคดีแบบนี้ได้ตลอด ทุกคนเริ่มจะสติแตก ถ้าเป็นแบบนี้คงไม่มีใครรอดออกไปแน่ๆ คารุเบะหันไปพูดกับเพื่อนรัก นายคือคนที่เก่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหรอคิดสิ อลิสุ ก่อนที่เขาจะต่อยหน้าเพื่อเรียกสติเพื่อนตัวเองไปหนึ่งที ดูเหมือนว่าความเจ็บนั้นจะทำให้อลิสุนั้นคิดบางอย่างขึ้นมาได้ บี เอ็ม ห้าสองสาม ดี ชายหัวยุ่งนั้นพูดขึ้นมาก่อนที่จะเดินไปยังประตูบานตายและเปิดมันออก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดรอดไปได้อีกครั้ง คำถามก็คือ อลิสุรู้ได้ยังไงว่าประตูบานไหนนั้นถูกต้อง ชายหนุ่มจึงอธิบายสิ่งที่คิดอยู่ในหัว เขาสังเกตและรู้จักยี่ห้อของรถที่จอดอยู่หน้าตึกนี้ดี บี เอ็ม ห้าสองสาม ดี รถคันนี้ยาว สี่เมตรเก้าสิบสี่เซน วัดจากขนาดรถก็ประมาณคร่าวๆว่าตึกนี้ยาว ยี่สิบ เมตร ผังจากหน้าทางเข้านั้นบ่งบอกว่าตึกนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบเดียวกับที่ห้องเล่นเกมนั้นเป็น มาต่อกันที่ขนาดของห้อง อลิสุใช้ขนาดเท้าของตัวเองเป็นตัววัด ซึ่งยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร และจากความยาวอีกด้านไป หกเก้า ห้องทุกห้องจะมีขนาด หก เมตร เมื่อนำทุกอย่างมารวมกันก็จะอนุมานได้ว่ามีห้องเล่นเกมทั้งหมด เก้า ห้อง พวกเขานั้นเริ่มจากฝั่งริม หญิงม.ปลายนั้นตายที่ห้องด้านขวา คารุเบะเผอิญเลือกฝั่งซ้าย ทุกอย่างนั้นบ่งบอกว่า แค่พวกเขาเลือกห้องที่สามารถเลี่ยงตรงกลางและฝั่งล่างได้ก็จะรอด คำว่าอยู่หรือตายบนบานประตูนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ชายหัวยุ่งนั้นพิสูจน์มันด้วยการเดินนำทางไปเลือกเอง ไม่มีเลเซอร์ใดๆยิงทะลุหัวมา แต่ทว่าห้องถัดมานั้นกลับไม่ได้เป็นอย่างที่ทฤษฎีว่าไว้ ประตูห้องนั้นอยู่แยกฝั่งกันอย่างชัดเจน อลิสุต้องคิดออกให้ได้ในวินาทีสุดท้ายนี้ และเขาก็คิดออก ไม่ใช่ทุกห้องที่จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันถูกออกแบบเผื่อไว้สำหรับทางออก เขาเลือกบานที่ถูกต้องได้ในวินาทีสุดท้าย ทั้งหมดรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าโชตะนั้นจะได้รับบาดเจ็บที่ขาจากการที่ออกมาจากห้องช้าที่สุด เสียงเกมเคลียร์นั้นดังขึ้น บ่งบอกว่าการเล่นเกมสุดหฤโหดเมื่อครู่นั้นสิ้นสุดลงแล้ว งานนี้ต้องขอขอบคุณความอัจฉริยะของอลิสุล้วนๆ ไพ่สามดอกจิกถูกวางเอาไว้เสมือนเป็นรางวัลหลังจบเกม และทันทีที่หยิบมันขึ้นมา ข้อความบนมือถือก็ได้แจ้งว่า ต่ออายุวีซ่าผู้รอดชีวิตออกไปอีกสามวัน ทั้งสามคนนั้นยังคงงุนงง มันคืออะไรกันแน่ คำตอบของคำถามนั้นมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัว เบื้องหน้าของพวกเขาชายวัยกลางคนนั้นเดินมาจากความมืด สภาพสะบักสะบอมราวกับผ่านสงครามมา เขาหันหน้ามาอย่างกลุ่มอาริสุก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเครียดแค้น ฉันไม่อยากจะเล่นเกมบ้าๆนี้อีกแล้ว ไม่ว่าพวกนายจะชนะมันกี่ครั้ง มันก็จะไม่มีวันจบ เวลาของฉันกำลังจะหมดลงแล้ว ในที่สุดมันก็หมดลงสักที และสิ้นเสียงนั่น แสงสีแดงก็ส่องลงมาจากเบื้องบน อีกชีวิตหนึ่งได้จากไปอย่างรวดเร็ว สามสหายตอนนี้เข้าใจทุกอย่างในทันที ตัวเลขที่กำลังนับถอยหลังอยู่ในมือถือก็คือ เวลาที่พวกเขานั้นเหลืออยู่ และยังมีผู้เล่นคนอื่นๆอีก พวกเขาต้องเล่นเกมฮารุโหดนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าพวกเขายังอยากรอดชีวิต แสงสีแดงจากฟากฟ้านั้นส่องลงมาทั่วทั้งเมือง หลายชีวิตได้จากไปในค่ำคืนนี้ จากสามได้กลายมาเป็นสี่หญิงสาวลึกลับจากเกมที่แล้วได้มารวมกลุ่ม ชื่อของเธอคือชิบุกิ เข้าร่วมเกมก่อนหน้าพวกอลิสุอยู่หลายวันแล้ว เท่าที่รู้ โตเกียวในตอนนี้ไม่ใช่ที่ที่พวกเขานั้นรู้จัก มีกติกามากมายที่พวกเขาต้องปฏิบัติตาม คนที่ถูกพามาอย่างที่นี่จะถูกเรียกว่าผู้เล่น และจะได้รับมือถือที่จะใช้บอกข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงเวลาของวีซ่าด้วย เวลาเหล่านั้นจะนับถอยหลังตลอดเวลา ถ้าเกิดว่ามันหมดลง เลเซอร์จากฟากฟ้าก็จะยิงลงมาและพวกเขาก็จะตาย การต่ออายุของวีซ่านั้นมีวิธีเดียวก็คือการเข้าร่วมเกม อีเวนต์การเล่นเกมนั้นจะเกิดขึ้นในทุกๆคืน และไม่ได้มีแค่พื้นที่เดียว แต่ละเกมจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ ความพ่ายแพ้ก็คือความตาย ทุกคนเรียกที่นี่ว่าดินแดนมรณะ อริสุออกสำรวจบริเวณรอบๆเพื่อหาข้อมูลแต่เขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเท่าไหร่นัก เวลานั้นนับถอยน้อยลงทุกที ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่มีทางเลือกแล้วต้องยอมทำกฎไปก่อนเพื่อจะได้รอดชีวิต แต่ปัญหาก็คือโชตะเจ็บขาจนไม่สามารถเดินได้ ทำให้ชายเนิร์ดต้องหยุดพักอยู่ที่นี่ก่อนโดยมีชิบุกิอาสาจะคอยดูแล ทางด้านสองหนุ่มต่างสไตล์นั้นเข้าร่วมเกมอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันถูกจัดขึ้นบนหอพักขนาดใหญ่ และมีผู้เล่นเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก บ้างก็มาเป็นกลุ่มบ้างก็มาคนเดียวส่วนใหญ่แล้วท่าทางพวกเขาเป็นพวกเจนสนามทั้งนั้น ชายร่างใหญ่ที่มาพร้อมกับพวกข้อมือนั้นติดป้ายสีฟ้าราวกับเป็นแก๊งอะไรสักอย่าง หญิงสาวสันโดษที่ท่าทางปราดเปรียว และชายท่าทางลึกลับภายใต้ฮูด คารุเบะแอบเตือนเพื่อนรักไม่ให้เผยไตง่ายๆเพื่อไม่ให้โดนหลอกเหมือนกับครั้งที่แล้ว และในระหว่างนั้นสองหนุ่มก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติม หน้าไพ่นั้นมีความหมายตัวเลขนั้นคือระดับความยากเริ่มตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงตัวอักษร เค เลขยิ่งมากก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น ส่วนสัญลักษณ์ของไพ่นั้นบ่งบอกถึงประเภทของเกมรวมไปถึงแนวทางที่ต้องใช้เพื่อจะได้สามารถชนะเกมได้ ดอกจิกคือการร่วมมือกันข้าวหลามตัดคือการใช้ความคิด โพดำคือการใช้กำลัง และอันที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือโพแดงเกมที่ต้องใช้จิตวิทยา เกมที่เล่นกับจิตใจของคนในตอนนี้มันหมดเวลาสนทนาแล้วอีเวนต์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ชื่อของเกมก็คือเกมวิ่งไล่จับ ระดับความยากห้าโพดำ เงื่อนไขในการเคลียร์ก็คือเอาตัวรอดจากยักษ์และค้นหาจุดปลอดภัยซึ่งเป็นห้องเพียงห้องเดียวที่ซ่อนอยู่จากห้องพักทั้งหมด เวลาจำกัดเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นก่อนที่ทุกอย่างมันจะระเบิด ในตอนนั้นอลิสุกำลังสงสัยว่ายักษ์คืออะไรหรือว่ามันเป็นใครกันแน่ แม้ทุกอย่างจะดูคลุมเครือแต่เป้าหมายของมันนั้นชัดเจน หาห้องว่างให้เจอ ทุกคนนั้นเริ่มจะแยกย้ายกันตามหา ตึกนี้มีสามส่วนและสูงเจ็ดชั้นมันไม่ใช่งานง่ายๆเลยประตูของห้องทั้งหมดจะถูกล็อกเอาไว้มีเพียงแค่ห้องที่เป็นจุดปลอดภัยเท่านั้นที่จะปลดล็อก ในตอนนี้ผู้เล่นพยายามจะไล่เปิดไปทีละห้องทีละห้องในขณะเดียวกันนั้นเสียงประกาศก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใครบางคนได้มาถึงแล้ว พวกเขานั้นร่างสูงใหญ่ใส่หน้ากากหัวม้าพร้อมกับปืนกลภายในมือ พวกมันเริ่มจู่โจมเหล่าผู้เล่นนี่คือยักษ์ของเกมอย่างแน่นอน พวกอลิสุนั้นไหวตัวทันและรีบหลบออกไปอย่างหวุดหวิด ทางด้านหญิงสาวสันโดษใช้ทักษะส่วนตัวเธอสามารถข้ามแต่ละชั้นได้โดยการปีนป่ายระดับเซียน พวกยักษ์นั้นไม่เคยปราณีไม่มีการลังเลมันเดินตามล่าเหล่าผู้เล่นตามทางเดินฝีมือในการใช้ปืนดูก็รู้ว่าเป็นระดับทหารไม่ผิดแน่ หลายคนที่หนีไม่ทันก็ตกเป็นเหยื่อคมกระสุน ส่วนคนที่สติแตกออกไปนอกหอพักก็ถูกแสงเลเซอร์จากฟ้ายิงใส่ ความยากนั้นเริ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะหาจุด save เจอได้ยังไง ในเมื่อแค่เอาตัวรอดมันก็ยากมากๆแล้ว เวลายังคงนับถอยหลังต่อไปเรื่อยๆ คารุเบะนั้นคิดแผนการขึ้นมาได้ จากการสังเกต ยักษ์จะโจมตีผู้เล่นแบบชั้นต่อชั้นเท่านั้น มันจะไม่ยิงข้ามชั้นโดยเด็ดขาด เขาจะล่อความสนใจของมันเพื่อเปิดทางให้อาริสุนั้นหาจุดปลอดภัย สองเพื่อนซีต้องแยกจากกันชั่วคราว หนุ่มหัวล้านนั้นพยายามไล่หาตามชั้นไปเรื่อยๆ โดยเลือกที่จะอยู่คนละชั้นกับยักษ์ เพื่อให้ตัวเองนั้นปลอดภัยมากที่สุด แต่ทฤษฎีนี้มันถูกต้องจริงหรือเปล่า เมื่อจู่ๆเจ้าหัวม้าก็เล็งปืนยิงข้ามชั้น จนทำให้ผู้เล่นอีกคนหนึ่งนั้นเกือบจะตาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทางด้านคารุเบะนั้นตรงเข้าปะทะกับเหล่านักล่า โดยมีชายร่างใหญ่ที่ชื่อว่าอางูนิเข้าร่วมด้วย เขาหลอกเพื่อนของตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อกระสุนอย่างเลือดเย็น และฉวยโอกาสปัดปืนทิ้งออกไปได้ การต่อสู้เปลี่ยนมาเป็นระยะประชิด ทักษะการต่อสู้ของทั้งคู่นั้นอยู่ในขั้นสูง ขณะที่คารุเบะนั้นมั่นใจว่าตัวเองนั้นต่อยตีเก่งยังได้แค่เป็นกำลังเสริมอยู่ห่างๆ ในที่สุดยักษ์ก็ถูกพิชิตลงได้ ในเวลาเดียวกันอลิสุก็ฉุกคิดเรื่องราวบางอย่างได้ ทำไมยักษ์จึงโจมตีข้ามชั้น ถ้าไม่ใช่ว่ามันกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง หนุ่มหัวล้านนั้นย้อนกลับไปอย่างจุดที่เขาเกือบจะถูกยิง ชายฮูเจ้าเล่ห์ก็รออยู่ที่นั่นเหมือนกัน ห้องนี้ไม่ผิดแน่นอน เวลาลดน้อยลงทุกทีแล้ว ฝั่งอลิสุนั้นเปิดเข้าไปก่อน โดยที่ไม่ได้ทันนึกเลยว่ายักษ์นั้นอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว พวกมันอีกหนึ่งคนเป็นปราการด่านสุดท้ายเฝ้าจุดปลอดภัยเอาไว้ สองหนุ่มแตกกระเจิงออกมาทันที อลิสุนั้นวิ่งลึกเข้ามาในอีกหนึ่งห้อง ก่อนที่จะลงกรเอาไว้ เขาได้พบกับจุดเคลียร์เกมจนได้ ปุ่มหยุดสีแดงสองจุดวางแยกกันไว้อยู่บนเพดาน พร้อมกับป้ายเตือนที่เขียนชัด ต้องใช้สองคนในการกด แล้วเขาจะทำยังไงได้ล่ะ ชายฮูดเมื่อครู่ตอนนี้ที่อยู่ด้านนอกนั้นถูกขวางกั้นไว้ด้วยมือปืนจอมโหด ที่ตอนนี้มันกำลังพยายามจะพังประตูเข้าห้องมา ชายหัวล้านนั้นหมดปัญญา ได้แต่ตะโกนบอกข้อมูลให้เหล่าผู้เล่นที่เหลือผ่านระเบียงอย่างลมๆแล้งๆ การกระทำนี้คงจะไร้ประโยชน์ ถ้าคนที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เธอ นักปีนป่ายสาวใช้ทักษะอันเหนือชั้น พาตัวเองเข้ามาอย่างจุดปลอดภัยได้สำเร็จ และก็เป็นวินาทีเดียวกันที่ยักษ์นั้นพังประตูเข้ามาได้พอดี โดยมีชายฮูดนั้นตามหลังมา และในตอนนั้นผู้เล่นทั้งสามก็สามารถร่วมมือกันสยบมันลงจนได้ ก่อนที่สาวนักปีนป่ายและอลิสุจะเข้าไปกดปุ่มทั้งสองได้อย่างทันเวลาหวุดหวิด เกมได้เคลียร์แล้ว ผู้เล่นที่ยังรอดนั้นปลอดภัยในที่สุด แต่ไม่ใช่กับทุกคน ยักษ์ที่ถูกสยบนั้นกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ภายใต้หน้ากากนั้นเป็นเพียงแค่ผู้หญิง เธอเป็นคนธรรมดาเหมือนกับพวกเขา ในตอนนี้สีหน้าของเธอนั้นตกใจอย่างสุดขีด ปลอกสีดำที่คอก็เริ่มส่งสัญญาณก่อนที่มันจะระเบิด เธอตายสนิทในพริบตาเดียว ข้างๆศพนั่นมีโทรศัพท์ตกอยู่ พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า Game Over ทุกคนในเกมนี้คือผู้เล่น แม้แต่ตัวยักษ์สุดอำมหิตที่เป็นฝ่ายไล่ล่า ไม่มีใครอยากจะทำเรื่องที่โหดเหี้ยมแบบนี้ ทุกๆคนต่างทำเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกบ้าๆนี้เท่านั้น สองเกลอนั้นกลับมาอย่างที่พักพร้อมกับเวลาของวีซ่าที่เพิ่มขึ้น ข้อมูลที่ได้จากเกมยังมีเพิ่มเติมอีก คารุเบะแอบได้ยินเสียงเล่าลือถึงสถานที่ที่ชื่อว่าชายหาด มันดูเหมือนจะเป็นจุดรวมตัวกันของผู้เล่นในเกม บางทีการไปที่นั่นอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแดนมรณะแห่งนี้ก็เป็นได้ แต่ก่อนจะไปตามหาสถานที่แห่งนั้น เขาจะต้องหาทางต่อวีซ่าให้พวกโจตะและชิบุกิที่กำลังจะหมดลงในวันนี้ให้ได้ซะก่อน หลังจากผ่านมาได้ถึงสองครั้ง เกมดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อลิสุนั้นมั่นใจมากขึ้น ถ้าพวกเขาร่วมมือกันไม่มีอะไรที่จะผ่านไปไม่ได้ แต่อัจฉริยะหัวล้านนั้นไม่ได้ฉุกคิดเลย ระหว่างที่เขากับคารุเบะร่วมเล่นเกมนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โจตะนั้นเริ่มใกล้ชิดกับหญิงมากเสน่ห์มากขึ้น ทั้งหมดนั้นเป็นแผนของเธอ ชิบุกิรู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางแทรกตัวเข้าไปในกลุ่มสามเกลอนี้ได้ง่ายๆ ถ้าสถานการณ์คับขันขึ้นมา พวกนั้นจะตัดเธอทิ้งเป็นคนแรกอย่างแน่นอน ในเมื่อเป็นแบบนี้ จะมีวิธีไหนดีไปกว่าการสะบั้นความสัมพันธ์ของทั้งสามคน ชิบุกิฉวยโอกาสที่อยู่กับชายเนิร์ดเพียงลำพัง คอยเป่าหูให้ระแวงในตัวเพื่อนทั้งสอง เขาเป็นตัวถ่วงทีมแท้ๆ ไม่ได้มีความหลักแหลมหรือว่าต่อยตีเก่ง แถมยังบาดเจ็บซะอีก โจตะได้แต่เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ เกมครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สถานที่คือสวนต้นไม้ใจกลางเมือง ของมากมายถูกวางไว้บนโต๊ะ พร้อมกับอุปกรณ์รูปทรงประหลาดที่มันดูคล้ายกับปลอกคอรวมกับแว่นสายตา มันต้องเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้อย่างแน่นอน ทั้งสี่สวมหมวกประหลาดนี้อย่างรวดเร็ว ตามคำสั่งของเกมมาสเตอร์ ชิ้นเหล็กได้ล็อกหัวพวกเขาอย่างรวดเร็ว เลนส์ของแว่นนั้นสามารถแสดงผลอะไรบางอย่างได้ เกมซ่อนหากำลังจะเริ่ม ความยากระดับเจ็ดโพแดง อลิสุหวนคิดถึงคำพูดของชายในเกมที่แล้วว่า โพแดงนั้นคือเกมที่ยากที่สุด มันคือเกมที่จะเล่นกับจิตใจของคนคนนั้น เกมซ่อนหานั้นมีกติกาที่เรียบง่าย จะมีผู้เล่นทั้งสี่ถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง หมาป่าหนึ่งตัวและลูกแกะสามตัว สถานะของหมาป่าจะสามารถส่งต่อได้ หากมีการสบตากันระหว่างหมาป่าและลูกแกะ ทุกคนจงซ่อนตัวอย่าให้หมาป่านั้นเจอได้ กำหนดเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ใครที่เป็นหมาป่าคนสุดท้ายจะรอดชีวิต สิ้นเสียงประกาศทั้งสี่ได้แต่งุนงง นี่มันเกมอะไรกันแน่ แต่ทว่ามีคนหนึ่งที่หัวไวกว่าเพื่อน ชิบุกิหันไปเรียกชายหัวแหลม ทั้งสองนั้นสบตากัน สถานะหมาป่านั้นถูกส่งต่อไปอย่างเธอทันที ก่อนที่หญิงสาวจะรีบวิ่งหนีออกจากกลุ่มและไปซ่อนตัว เหล่าชายหนุ่มเข้าใจเรื่องนี้ได้ในทันที คนที่ต้องซ่อนตัวไม่ใช่ลูกแกะ แต่เป็นหมาป่าต่างหาก ใครที่มีสถานะนี้จะเป็นผู้รอดชีวิตในตอนจบ มีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่จะรอดไปจากเกมนี้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นพวกเราจะทำยังไง แต่เรื่องนั้นค่อยคิดทีหลัง เราต้องแก้ปัญหาตรงหน้าก่อน ต้องแย่งชิงหมาป่ากลับมาให้ได้ กลุ่มเพื่อนเกินนั้นคว้าอาวุธและไล่ตามหญิงสาวไปอย่างรวดเร็ว คารุเบะเป็นฝ่ายถึงตัวเธอก่อน เกิดการต่อสู้ขึ้น แม้จะได้รับบาดเจ็บ แต่อันธพาลหนุ่มก็สยบชิบุกิลงจนได้ สถานะหมาป่าได้ถูกส่งต่อ จนสุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่อาริสุ สถานการณ์กลับมาอยู่ในกำมือของกลุ่มเพื่อนซีอีกครั้ง แต่ในตอนนั้นนั่นเอง สิ่งที่ผิดคาดก็ได้เกิดขึ้น ชายอัจฉริยะรีบวิ่งหนีออกไปซ่อนตัวอย่างหน้าตาเฉย เขาจะหักหลังเพื่อนตัวเองและเอาตัวรอดไปคนเดียวอย่างนั้นหรือเปล่า คารุเบะแทบจะไม่เชื่อสายตา นี่แหละคือเกมโพแดง ชิบุกิได้แต่ยิ้มเยาะ มันไม่มีที่ว่างให้กับความเชื่อใจหรอกนะ การไล่ล่าได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่คารุเบะที่บาดเจ็บอยู่ไม่อาจจะตามทันได้ ไม่ต้องพูดถึงโจตะที่เดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว นายจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ มันต้องมีทางออกสิ นายคิดได้ทุกทีไม่ใช่เหรอ เสียงตะโกนด้วยความผิดหวังไล่หลังมา อาริสุนั้นได้ยินทุกถ้อยคำ แต่ว่าเขาไม่ได้หันกลับไป และแอบมาซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ในใจก็ทั้งสับสน ทั้งกลัว ทั้งรู้สึกผิด แม้จะพยายามนึกคิดหาหนทางออก แต่ก็กลับไม่พบอะไรเลย ปลอกคอเหล็กนั่นมันไม่สามารถถอดออกได้ เขาเคยเห็นอะไรแบบเดียวกันมาหนหนึ่งแล้วในเกมครั้งก่อน ไม่มีใครอยากตายอย่างน่าอนาถเช่นนั้น ชายอัจฉริยะพยายามอยู่นาน คิดค้นทุกวิธีการ แต่ก็ดูเหมือนว่าคราวนี้แม้แต่สมองอันปราดเปรื่องก็ไม่อาจจะช่วยเขาได้ เด็กหัวดีอย่างนั้นเหรอ มันน่าขำสิ้นดี เขามันก็แค่คนที่แม้แต่ครอบครัวตัวเองยังไม่ชายตามอง สิ่งที่อยู่ในหัวยุ่งๆตอนนี้ก็มีเพียงแค่ภาพ ภาพคืนวันเก่าๆ ตัวเองผู้ไม่เอาไหนและเพื่อนๆของเขาที่มักจะคอยปลอบโยน คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเสมอ คารุเบะ โจตะ มาถึงเวลานี้ จะให้เขาหักหลังพวกพ้องได้ยังไง ชายหัวยุ่ง รวบรวมความกล้าลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับไปหาเพื่อนของเขา ถ้าจะตายก็ต้องตายด้วยกัน อลิสุเริ่มส่งเสียงเรียกเพื่อนของเขาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ตอบกลับมานั้นมีเพียงแต่ความเงียบ ชายหนุ่มเริ่มฉงนใจวิ่งออกตามหาต่อไป ส่วนต้นไม้ที่แม้จะกว้างขวางแต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะไม่ได้ยินเสียงของกันและกัน สาเหตุก็มาจากหมวกที่มีระบบสื่อสารติดอยู่ เวลาผ่านไปก็ไม่มีวี่แวว ในที่สุดอลิสุก็เริ่มจะเข้าใจอะไรบางอย่างพร้อมกับเย็นวาบไปทั้งตัว แท้จริงแล้วเสียงเรียกนั้นได้ยินอย่างชัดเจนแต่ทว่ามันถูกจงใจเมินเฉย คารุเบะพาตัวเองไปหลบอยู่ท่ามกลางแมกไม้หนา โจตะก็เช่นเดียวกัน ซ้ำยังลากหญิงสาวมากเสน่ห์มาพร้อมกับปิดปากไม่ให้ส่งเสียงอีก ทั้งสองตัดสินใจแล้วว่า จะให้ใครเป็นผู้อยู่รอด เวลานั้นไหลผ่านไป และในนาทีสุดท้ายภาพต่างๆก็ไหลเข้ามาในหัว ทั้งคารุเบะ โจตะ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่หวาดกลัว ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เสียดายชีวิต ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ ยังมีคนรักที่ใครควรหา แต่ถึงอย่างนั้น ทางก็ได้ถูกเลือกแล้ว เพื่อนมันไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือสายสัมพันธ์ที่สร้างด้วยกันมาต่างหาก น้ำตานั้นไหลอาบแก้มของทั้งสามคน แม้แต่ในตอนนี้ชิบุกิผู้เห็นแก่ตัวมาตลอดก็ยังไม่อาจปริปากเอ่ยเสียงแม้แต่คำเดียว อาริสุ ส่งเสียงเรียกหาเพื่อนจนแทบใจจะขาด เขาไม่อยากให้ทุกอย่างจบลงแบบนี้ ตัวเลขนาฬิกากำลังเดินถอยหลัง อีกแค่ไม่กี่วินาทีสุดท้าย คารุเบะได้ปรากฏตัวต่อหน้าเพื่อนซี แต่ตานั้นหันจ้องไปอย่างความว่างเปล่า เขามาเพื่อเอ่ยคำลาเท่านั้น เสียงระเบิดนั้นดังขึ้น แต่แทบไม่มีใครได้ยินมัน ทุกอย่างถูกกลบจนสิ้นด้วยเสียงกรีดร้องอันโหยหวน ของคนคนเดียว ที่ยังเหลืออยู่